สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพนา บริหารงานโดย นายพิจิตร ศรีมาริศ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพนา รายงานผลการดำเนินงาน การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ 11 พฤศจิกายน 2565 นายพิจิตร ศรีมาริศ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพนา เข้าร่วมการประชุมประจำเดือนผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ หัวหน้ากลุ่มงาน โดยมีนายประพันธ์ทองพาว ผู้อำนวยการกศน.จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในการประชุม พร้อมมอบเกียรติบัตรให้กับครูกศน.ที่มีสถิตินักศึกษาเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ณ ห้องประชุมลืออำนาจ สำนักงานกศน.จังหวัดอำนาจเจริญ รายงานผลการดำเนินงานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 นายพิจิตร ศรีมาริศ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพนา มอบหมายให้ นางสาวนันทิตาทองโสภา พร้อมด้วยบรรณารักษ์ ครูกศน.ตำบล ครูสรช ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ส่งเสริมการอ่านสำหรับเด็กปฐมวัย ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนหวาย ตำบลไม้กลอน อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 นายพิจิตร ศรีมาริศ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพนา มอบหมายให้บรรณารักษ์ และครูกศน.ตำบล ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ส่งเสริมการอ่านชาวตลาด ตลาดพาแลง เบิ่งแยงวัฒนธรรมเมืองพนา วันที่ 10 พฤศจิกายน 2565 นายพิจิตร ศรีมาริศ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพนา มอบหมายให้ข้าราชการครู ครูอาสา ครูกศน.ตำบล ครูสรช และบรรณารักษ์ ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ส่งเสริมการอ่านสำหรับเด็กปฐมวัย เรื่องอาชีพของหนู ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเสารีก ตำบลพะเหลา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ รายงานผลการดำเนินงาน งานตามนโยบายและงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย วันที่ 2 พฤศจิกายน 2565 นายพิจิตร ศรีมาริศ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพนา พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอพนา ร่วมโครงการเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรเพื่อการพัฒนา ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพ สำนักงานกศน.จังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปีงบประมาณ 2566 และศึกษาดูงานสำนักงานกศน.จังหวัดนครพนม วันที่ 2 พฤศจิกายน 2565 นายพิจิตร ศรีมาริศ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพนา มอบหมายให้ นางโฉมศรี ทองพุ่ม ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมประจำเดือน ครั้งที่ 11 หัวหน้าส่วนราชการ ปลัดอำเภอ ผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้าหน่วยงานวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ณ หอประชุมอำเภอพนา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 ร่วมกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรมพนา พาดผ้าเบี่ยง ใส่สรง นุ่งซิ่นหมี่ ปูสาด ใส่บาตรศาลหลักเมืองพนา ณ ศาลหลักเมืองอำเภอพนา วันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 ข้าราชการครูกศน.อำเภอพนา เข้าร่วมโครงการพัฒนาข้าราชการครู ด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีนายอนันต์ คงชุม ผู้อำนวยการกศน.จังหวัดพิษณุโลกเป็นวิทยากร ณ ห้องประชุมลืออำนาจ สำนักงานกศน.จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 นายพิจิตร ศรีมาริศ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพนา มอบหมายให้นางสาวณัฐพร สมร ครูผู้ช่วย พร้อมนายสุรศักดิ์ เกิดศิลป์ ครูกศน.ตำบลพะเหลา และนางวารุณี ช่องคูณ ครูกศน.ตำบลจันลาน นำผลิตภัณฑ์การทำปลาร้าแจ่วบองสมุนไพรบ้านอีเก้ง และกลุ่มทอผ้าไหมบ้านสร้อย จากโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน เข้าร่วมการคัดเลือกผลิตภัณฑ์สินค้าบริการกศน.ดีเด่น และการคัดเลือกผลิตภัณฑ์สินค้าบริการกศน.พรีเมียม ประจำปี 2566 ณ ห้องประชุมปทุมราช สำนักงานกศน.จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 21 พฤศจิกายน 2565 เข้าร่วมโครงการพิธีรับพระราชทานพันธุ์เป็ดไข่ พันธุ์ไก่กระดูกดำ พันธุ์ปลานิลจิตรลดา ณ บ้านสวนจ๊ะจ๋านาเจเจ ตำบลจานลาน อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพนา ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 ขอขอบพระคุณค่ะ